ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนสื่อสารนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โดยคุณครูนารีวรรณ ธนสมบัติวิวันนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เรามาดูมาตรฐานและตัวชี้วัดกันก่อนเลยนะคะอ่านมาตรฐานอยู่ที่ในมาตรฐานที่ท สองจุดหนึ่ง นะคะ ใช้กระบวนการเขียน เขียนเรียงความ ย่อความ เขียนเรื่องราวในรูปแบบต่างๆ เขียนรายงาน ข้อมูล สารสนเทศ และรายงานการศึกษาค้นคว้านะคะ อันนี้อยู่ในมาตรฐานของการเขียนนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อ่า อยู่ในตัวชี้วัดที่ป สี่ทับสอง นะคะ เขียนสื่อสารโดยใช้คำได้ถูกต้องชัดเจนและเหมาะสมนะคะ และยังอยู่ในตัวชี้วัดที่ สี่ทับแปด ก็คือมีมารยาทในการเขียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการเขียนสองตัวนี้นักเรียนต้องคำนึงถึงนะคะ ถ้านักเรียนเขียนสื่อสารได้สองตัวชี้วัดนี้ได้ชัดเจน นักเรียนแสดงว่านักเรียนผ่านตัวชี้วัดนี้นะคะ เขียนสื่อสารได้ถูกต้องชัดเจนและเหมาะสมนะคะ อ่า นักเรียนมาดูความหมายกันเลยนะคะ ความหมายของการเขียนสื่อสารคืออะไร นักเรียนมาดูกันเลยนะคะ การเขียนสื่อสารก็คือเป็นการเขียนเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจตรงกัน ต้องเลือกใช้คำให้ถูกต้องเหมาะสม สามารถสื่อความหมายได้ชัดเจนตรงตามวัตถุประสงค์นะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนนี้นักเรียนต้องเขียนให้ผู้อื่นอ่านและสื่อสารกับเราได้ชัดเจนถูกต้องนะคะ และต้องใช้คำให้เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะการเขียนจดหมาย เขียนสื่อสารในเรื่องราวต่างๆนะคะ นักเรียนต้องเขียนสื่อสารให้ได้ความหมายชัดเจนตกตรงตามวัตถุประสงค์ที่นักเรียนตั้งไว้นะคะ อันนี้คือความหมายของการเขียนสื่อสารนะคะ นักเรียนมาดูการเขียนแนะนำ การเขียนคำแนะนำนะคะ การเขียนคำแนะนำไม่ว่านักเรียนจะนำแนะนำเพื่อนในเรื่องอะไร แนะนำคนอื่นในเรื่องอะไร นักเรียนต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าการเขียนคำแนะนำเป็นการเขียนสื่อสารอย่างหนึ่งที่อธิบายขั้นตอนวิธีการทำงาน หรือเคล็ดลับต่างๆ ซึ่งผู้เขียนมีความรู้หรือประสบการณ์ และต้องการ คำแนะนำให้ผู้อื่นปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นการเขียน ลักษณะนี้จึงต้องอธิบายให้ชัดเจนให้ใช้ภาษาง่ายๆและเรียบเรียงอย่างกระชับ กระชับนะคะนิยมอธิบายโดยจัดเป็นลำดับเป็นข้อๆไปนะคะเช่นนักเรียนอาจจะเขียนแนะนำในเรื่องของการวิธีการทอดไข่ของนักเรียนก็ได้หรือวิธีการทำอาหารจานโปรดของนักเรียนก็ได้อ่ะนักเรียนมาดูนะคะคุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะการเขียนนะคะการเขียนคำแนะนำนะคะ อ่ะคุณครูมีตัวอย่างการเขียนคำแนะนำในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้เป็น เป็นที่น่ากลัวอย่างมากและเป็นที่ระบาดกันทั่ว ทั่วไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นมีวิธีการปฏิบัติดังนี้นะคะอ่ะข้อหนึ่งนะคะก็คือล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดนะคะ สอง ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะหลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับ คนกับกับคนอื่นนะคะใกล้ชิดกับคนอื่นนะคะ สามนะคะสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่ที่ชุมชนแออัดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนไปในที่ชุมชนแออัดซึ่งตอนนี้ก็ไม่สมควรไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียน เป็นมีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปนะคะนักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยและพกเจลล้างมือไปด้วยนะคะ อันนี้นักเรียนสำคัญมากเลยนะคะ สี่นะคะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะซึ่งเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทานอาหารนักเรียนก็ต้องทานให้ครบห้าหมู่เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทานอาหารเราไม่ควรทานกับคนอื่นเราควรทานด้วย คนเดียวและใช้ช้อนกลางนะคะถ้าทานหลายคนนักเรียนก็ต้องมีช้อนกลางด้วยแต่ถ้าที่ดีนักเรียนไม่ควรใช้เลยกินทานแยกกับคนอื่นไปเลยนะคะอันนี้ วิธีนี้นะคะเป็นเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดกำลังร้ายแรงนะคะเพราะฉะนั้นต่างกินต่างคนต่างทานดีกว่านะคะ ห้าก็คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะอันนี้คือก็สำคัญนะมีส่วนเหมือนกันเมื่อร่างกายเราแข็งแรงแล้วโรคเจ้าโรคไวรัสนี้ก็ไม่สามารถมา เข้ามาในร่างกายเราได้นะคะ อ่ะสรุปก็คือ การเขียนสื่อสารต้องเลือกใช้คำให้ถูกต้องสื่อความหมายได้ชัดเจนตรงตามวัตถุประสงค์นะคะตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นะคะเราต้องการอยากจะสื่อสารอะไรให้เพื่อนรับรู้เราต้องเขียนให้ชัดเจนถูกต้องนะคะอ่ะ คุณครูก็มีการบ้านมาให้นักเรียนทำนะคะ ทำใส่หนังสือแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่ ร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ทำเรื่องอะไรหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนคำแนะนำในเรื่องที่นักเรียนมีประสบการณ์มาหนึ่งอย่างนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ นักเรียนอยากจะแนะนำเพื่อนในเรื่องอะไรก็ได้ เรื่องในการปลูกต้นไม้ก็ได้ หรือว่าเรื่องในการทำอาหาร หรือว่าเรื่องในการรักษาความสะอาดของร่างกาย วิธีการ อาบน้ำก็ได้ วิธีการถูบ้าน หรืออะไรก็ได้ที่นักเรียนสามารถจะสื่อสารให้เพื่อนอ่านแล้วเข้าใจและสามารถไปปฏิบัตินะได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมทำนะคะ อ่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนสู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ